สวัสดีคณะคุณครูและนักเรียนที่รักทุกๆคน ทุกวันพฤหัสโดยทั่วไปเราก็มาเข้าแถวพร้อมกันแล้วก็มี การมอบ รางวัลต่างๆที่นักเรียนของเราซึ่งก็เป็นเพื่อนๆของพวกเธอหลายคน ที่ มีความสามารถพิเศษแล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะ ก็เอารางวัลนั้นมา มอบให้นะเพื่อให้พวกเราทุกคนได้มีส่วนรับรู้รับทราบนะครับ ในวันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษอีกครั้งหนึ่งด้วยที่หลังจากมอบรางวัลต่างๆเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆของเราแล้ว ก็จะมีผู้แทนของสมาคม ศิษย์เก่าเซนต์โดมินิกของเรานะ อุปนายก สมาคมก็จะมามอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับโรงเรียนเพื่อเป็นการ สมทบทุนนะที่เราได้จัดสร้าง ห้องพิพิธภัณฑ์ของโรงเรียนเซนต์โดมินิกนะคราวที่แล้วนู้นก็ครั้งแรกก็ได้สมทบทุนส่วนหนึ่งแล้วที่จัดดนตรีคลาสสิกใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดที่แล้วนี้ก็ได้จัดดนตรี อะไรนะคล้ายๆแจ๊สนะ พ่อจำชื่อวงไม่ได้นะ ก็ สมาคม ศิษย์เก่าของเรา ก็ไม่ใช่ว่ามีเงินทุนมากมายแต่ว่ามีความร่ำรวยด้วยน้ำใจ นะแล้วก็ แต่ละ กลุ่มของบรรดาศิษย์เก่าก็มีน้ำใจดีที่จะจัดกิจกรรมแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ความผูกพันให้กับโรงเรียนแล้วก็เป็นต้นให้กับบรรดานักเรียนปัจจุบันนะเพื่อได้ให้เห็นแบบอย่างที่เห็นได้และสัมผัสได้นะนั่นก็คือการทำความดีให้กับโรงเรียนแล้วก็ให้เป็นที่ ระลึก คิดถึงมองเห็นได้เป็นแบบอย่างสำหรับศิษย์ปัจจุบันต่อๆไปนะครับพร้อมกันในโอกาสนี้พ่อก็ในนามของ คณะคุณครูและนักเรียนก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณสมาคมศิษย์เก่า ของโรงเรียนเซนต์โดมินิกด้วยนะครับ ข้อคิดที่พ่ออยากฝากให้ในวันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆแต่ ที่เป็นนิทานสอนใจเรื่องหนึ่ง ที่มีเรื่องเล่าว่า มีหลวงพ่อท่านหนึ่ง ก็เริ่ม ก่อสร้างวัดด้วยตัวเอง นะเพราะว่า ต้องการเนื่องจากมีทุนน้อยและต้องการที่จะใช้ค่าใช้จ่ายให้น้อยที่สุดนะ พร้อมก็หลวงพ่อก็ลงทุนลงแรงเองในการก่อกำแพงวัดนะ ก็เวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะกำแพงวัดนี้ก็ไม่ได้ฉาบปูนนะก่อเป็นอิฐอะไรแบบนั้นตามธรรมชาติเพื่อให้เห็นเส้นลายของอิฐก็เป็นของก้อนอิฐก็เพื่อเป็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็ผู้คนก็มาเยี่ยมเยียนวัดมาทำบุญวัดมาชมนะแล้วก็กำแพงวัดนี้ก็จะเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งด้วยนะที่เวลาเข้ามาแล้วหรือจะเข้าวัดก็ต้องเห็นจุดนี้ก่อนนะ แล้วก็ในเรื่องก็บอกว่าทุกครั้งที่ใครมาชม วัดนี้ ก็มักจะมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกันที่ว่าเอ๊ะกำแพงนี้ทั้งแผงเนี่ยนะ มีก้อนอิฐอยู่สองก้อนที่มันอยู่นอกระเบียบแถวอะไรหน่อยนะมันไม่ค่อยเรียบนะคล้ายๆกับอยู่นอกที่นะ ดูแล้วก็ ไม่ค่อยสวยงามนะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนักนะบางใครๆก็มีความรู้สึกนึกคิดแบบนี้ทั้งนั้นนะแม้ว่า หลวงพ่อเองที่ทำงานชิ้นนี้แล้วเวลาเสร็จแล้วก็ยังมีความรู้สึกอันนี้เลยนะจะทุบและทำใหม่ ก็เสียดายเหมือนกันนะ แล้วก็ ให้เป็นแบบนี้แล้วกัน ในเรื่องก็ เล่าต่อไปว่าก็มีชายคนหนึ่งที่มาดูมาชม นะ เหมือนกับคนทั่วๆไปแต่ว่า ความรู้สึกนึกคิดของเขาก็ไม่เหมือนนะเขาก็ไปบอกกับหลวงพ่อว่า กำแพงนี้สวยดีมากเลยครับหลวงพ่อนะหลวงพ่อก็แปลกใจ บอกว่า ทำไมล่ะครับท่านไม่เห็นอิฐสองก้อนนั้นล่ะครับที่ค่อนข้างขวางหูขวางตาหน่อยนะ ทำให้ภาพรวมของกำแพงนี้ก็หมดความสวยงามไปเยอะเหมือนกัน นะแต่หนุ่มคนนี้ก็บอกว่า หลวงพ่อครับ กำแพงนี้ ยังมีอิฐอีกต้อง998ก้อน นะที่ เรียงอยู่สวยงามดีมากนะเพราะฉะนั้นสองก้อนนี้ก็ไม่ได้ทำลายความสวยงามในภาพใหญ่นะครับนะ หลวงพ่อก็อึ้งเลยนะ มันก็ นิทานสอนใจเรื่องนี้ก็ให้ข้อคิดที่ดีแก่เราในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างมากนะเพราะว่า ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยอย่างกับเราอยู่ในโรงเรียนเซนต์โดมินิกของเราเรามีเพื่อนหลายคนเลยเยอะแยะเลยใช่ไหมครับนะ บางที เราอาจจะเห็นข้อบกพร่องของเพื่อนเรา อย่างสองอย่างนะแต่ว่าไม่สามารถมองเห็นความดีและความงามในจุดอื่นๆของเพื่อนเราอีกเยอะแยะเลยนะก็ทำให้บางทีเราสูญเสีย เพื่อนไปด้วยความเสียดายเหมือนกัน นะเนี่ยมันก็ ให้เราได้พยายามเรียนรู้ในชีวิตของเรานะที่เราจะ มองเพื่อน ในมุมมองที่ดี นะแล้วก็ก่อนอื่นเลยเราก็เริ่มต้นจากตัวเราที่เรา แสดงพฤติกรรมของเราทุกสิ่งทุกอย่างต่อเพื่อนของเราด้วยความรักด้วยความเคารพนะด้วยความเกรงใจ นะหลีกเลี่ยงการรังแกกันนะการเบียดเบียนกันนะ เวลาอยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้เพื่อนเราแตะต้องตัวจับแขนจับไหล่เพื่อชวนไปเล่นเกมไปวิ่งเล่นหน่อยนะหรืออะไรแบบนี้ไม่ได้เลยโอ้อันนั้นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะเนี่ย หรือบางที มอง สบสายตากันนิดเดียวก็ไม่ถูกกันแล้วนะคงไม่ใช่เป็นเช่นนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นก็โรงเรียนเซนต์โดมินิกของเราบ่อยครั้งเลยเนี่ยเราเวลาเราพูดอะไรเนี่ยเราไม่เรียกโรงเรียนด้วยซ้ำไปเราเรียกครอบครัวเซนต์โดมินิกด้วยนะป้ายที่มุกข้างหน้าก็ใช้คำว่าครอบครัวโรงเรียนเซนต์โดมินิกยินดีต้อนรับพวกเราเนี่ยนะแต่บางคำว่าครอบครัวเป็นการบ่งบอกถึงความรักความเอื้ออาทรนะความเข้าอกเข้าใจ นะซึ่งกันและกันนะความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับข้าพระพ่อขอฝาก นิทานสอนใจเรื่องนี้สำหรับพวกเราทุกๆคนเพื่อเราจะได้ มีแต่เพื่อนดีๆและไม่สูญเสียเพื่อนที่ดีไปนะโดยที่ว่าแม้ว่ามนุษย์เราทุกคนมีความขาดตกบกพร่องบ้างก็ตามนะให้เราได้ตั้งจิตอธิษฐานภาวนาขอพระพรจากพระเจ้าขอบคุณพระนะขอบคุณคุณพ่อบอสโก พี่นบุญเดมินิกซาวิโอแม่พระอุปถัมภ์นะที่มีส่วนช่วยเหลือเรานะและให้ เราได้รับพระพรจากท่านเพื่อเราจะได้สามารถเจริญชีวิตเป็นนักเรียนเป็นเด็กเป็นเยาวชนที่ดีนะของครอบครัวและของสังคมของเรานะขอพระเจ้าได้อวยพรและคุ้มครองพวกเราทุกๆคนนะครับขอบคุณและสวัสดีนะครับ